สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คุณอาคาเฟ่นะครับ พอดีวันนี้ช่างปูนนะครับ ผมก็เก็บงานนะครับ ก็จะจบงาน ก็เลยอยากจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของช่างไว้นะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับการที่ได้มาทำให้คุณอาคาเฟ่นะครับ อยากถามความรู้สึกของซางครับว่ารู้สึกจังใดแน่ครับผมเฮ็ดคลิปไว้แน่เก็บเป็นความทรงจำครับผม
ครับไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหา
เอ้ยช่างนี้ก็ทำดีที่สุดแล้วละครับ
ทำดีที่สุดแล้วครับผม
ครับ
เจ้าของเป็นไงบ้างครับ
เจ้าของก็ <laughs> ดีครับ
ดี
<laughs> ดี
ครับอันนี้เป็นไฟบังคับนะครับไฟบังคับนะครับผม
ครับ ครับ
ก็นี่แหละครับก็เห็นช่างขยันครับทำงานกันสองคนนะครับก็มา ทำในแดดในอะไรก็ทำนะครับก็รู้สึกประทับใจ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบตอนกระเบื้องกระเบื้องมึงเหยียบมึงเหยียบกระเบื้อง
ครับผม ครับ
ครับ
แล้วจากนี้จะไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวนี้ก็จะกลับบ้านแล้วก็ถ้ามีงานแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็จะมาเก็บงานให้ครับ
ครับเก็บงานให้นะครับ
ครับไม่มีปัญหาครับ
ก็ยังไงก็แวะมาเยี่ยมกันบ้างนะครับ
ครับ
ครับ
ต้องแวะมาเยี่ยมที่ไม่ใช่คนอื่นคนไกล
อ่า
<laughs> อย่างน้อยก็ทำมานานแล้วก็คิดถึงกันอยู่ครับ
ผมก็ได้ช่างสองคนนี่แหละครับเป็น กำเป็นกำลังสำคัญนี่ครับก็เป็นช่างแมวนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ก็
ผมแมวนพรัตน์นะครับ
ครับแมวโรบรัตน์ก็แมวคุณช่างแมวก็รับงานอยู่นะครับ
ครับ
มีทีมงานนะครับผม
ทีมงานมี
มีทีมงานอยู่บ้านเราใหญ่นะครับอยู่บ้านเราใหญ่ตำบลดงลานเนาะครับผมก็ยังไงก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ขอบคุณมากที่ช่วยดูแลนะครับผมช่วยดูแลแล้วก็ทำตรงไหนที่อาจจะมีบ้างให้แก้ก็ช่วยแก้ช่วยดูแลกันนะครับผมก็ยังไงก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันนะครับร้านเบียร์
ครับ ครับ ครับผม
ร้านกาแฟนะครับผมอย่าลืมมานะครับยังไงก็ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับขอบคุณช่างมากๆครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับก็นี่นะครับผมเป็น กำลังหลักสำคัญนะครับผมเนี่ยครับก็ประทับใจกันนะ ยังไงก็คงได้มาแวะเยี่ยมกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทางนี้ก็จะทั้งเป็นร้านกาแฟตอนเย็นก็อาจจะเป็นเบียร์นะครับผม
ครับ
ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ได้มานั่งกินกันนะครับก็รอติดตามคุณอาคาเฟ่ต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับโบกมือหน่อยครับช่างครับ
ปรบมือครับครับเยี่ยมคร
ครับ ขอับคุณมากๆครับ
บ ครับ